โอ้ สองตัวสามตัวพี่น้องครับ โอ้ ครับ เอาแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ ดูครับ กระสังสิจมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ล้นกระสังออกมาแล้ว <laughs> ปลาใจไหมมึงดู ล้นกระสังออกมาแล้วพี่น้องครับ โอ้ย
อะเนี่ย
ไปนะ คอมีพี่น้อง โอ้ งามครับ งาม โอ้ งามงามครับ โอ้ คุณนะครับ โอ้ ตอนนี้พี่น้องเขาก็เตรียมเนี่ยเตรียมตัวนะครับ พร้อมที่จะลงจับปลานะครับ บ้านค้อน้อยนะครับ พี่น้อง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีครับผม ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดเวลาแล้วครับผม รอกำนันเพิ่นเปิดงานนะพี่น้องเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ทยอยทยอยกันมากันหลายคนแล้วครับ มื้อนี้นะครับผม แพนะครับ 300 บาทพี่น้อง ครับ แหฝั่งนะครับ 200 บาทพี่น้อง บ้านค้อน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตอนนี้น้ามนต์กำลังอยู่บ้านค้อน้อยอยู่กับพี่น้องเฮานะครับ ตอนนี้
มาแล้วต้องลงนะครับ ห้ามไล่กันกลับบ้าน
คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่าลงโฮมกันหลายหม่อง ครับ นี่ครับผม
ผู้ใดเป็นตะคริว ผู้ใดเป็นอย่างนี้ผม
สวัสดีครับ คุณพี่ เป็นจั่งใดเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ปลาหลายครับ ปลาหลาย
ปลาหลายอยู่บ่ ครับ หนาวบ่มื้อนี้
บ่หนาวปานใดครับ อากาศ
บ่หนาวเนาะ อันนี้เซียนหยังครับนี่
เซียนบีครับ
เซียนบีเนาะ
น้ำพองครับ
เอามาแต่น้ำพองมันบ่
ครับ
โอ้ ครับ อันนี้เซียนบีนะพี่น้องเด้อ
ครับ มันมาครับมื้อนี้
ผู้ใดเห็นเพิ่นก็ทักทายได้ เพิ่นเป็นเซียนแหพี่น้องครับผม ครับ กับมานำกันทีมงานเพิ่นสี่คนพี่น้อง
ครับ ตัวไปตัวมัน
โอ้ ตอนนี้พี่น้องเฮา แหฝั่ง 200 บาทเด้อครับผม ปีนี้คนก็อยากน้อยกว่าปีกายอยู่ครับ เขาเจ้าว่าแต่ว่าปีนี้ปลาอยากหลาย คือว่านะครับ ลงนำกันหลายหม่อง เอาแล้วครับพี่น้องเฮา พร้อมแล้วครับ
คือค่อยแต่ว่าเฮีย
ไปแล้วครับ อ่ะ ปลานวลจันทร์ใหญ่แล้วครับ สองตัวสามตัวพี่น้อง เอ้ยครับ เอาปลานวลจันทร์ใหญ่ครับพี่พ่อ ครับ ปลานวลจันทร์ดูครับพี่น้อง อ่ะ โอ้ โอ้ ได้ไงเติมเนาะ ครับ นี่แหละมันจังมั่นใจครับ อ๋อ
ก็รอดแหมันดิ
ปลานี่นะครับ โอ้ ปลาตัวนี้โดดไหม นี่ครับ ตอนนี้ลุยกันแล้วครับ โอ้ ปลากิน อ้าว คุณพี่สายเร็วๆ เฮ็ดเร็วๆ เฮ็ดเร็วๆ อย่าเฮ็ดซ่า คุณพ่อ
ครับ
เอาเร็วๆ เอาเร็วๆ เร็วๆ โอ้ย โอ้ งามครับ งาม โอ้ งามงามปลา โอ้ คุณนะครับ โอ้ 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 โดดแล้ว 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 บ่ตุ้มเลยบ่ครับ เอาเล่นบ่ โอ้ แหขาดหลายเนาะ
ครับ แหขาดหลายหลาย
อยู่บ่ล่ะ ตัวมันโดดเมื่อกี้นี่เหรอ ครับ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ เห็นหัวอยู่ เอา เอา เอาไปละ โอ้
ออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไกลแท้
โอ้ บ่ได้ตุ้มเลยบ่ ผมครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อ่ะ เออ ครับ พุ่นน่ะ บักใหญ่เลย ปลากินพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อ่ะ ปลดเร็วๆ ปลดเร็วๆ อย่าปลดซ่าอะไรแม่ โอ้ย ตั้งแต่ผมไปวันแล้วอยู่บ่เลยเนี่ย แหหมานเนาะ โอ้ย แหหมานพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้ เบิ่งเด้อ เบิ่งของคุณพี่เพิ่นเด้อ <coughs> พุ่นน่ะ ว่าได้แล้วอยู่ปลดน่ะ ไปพอ ลุย หว่านเลยครับ โอ้ งาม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  ครับ ตอนนี้เซียนแหครับ ลุยกันแล้วครับบัดนี้ นั่นครับ โอ้ย ปลามีไหม โอ้ย ม่วนซื่นโซ่แซวกันนะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลาโดดกันแซวซ่าครับผม เอาผมคุณพี่คนรุ่นปลาใหญ่พี่น้องครับ ติดบ่ ติดบ่
หมดสุดแล้วครับ
หมดสุดเลยวะ
มันออกแล้วบ่
นี่แหละ ปลาใหญ่ ครับ อันนี้สะดุ้งแพพี่น้องครับ สะดุ้งแพกำลังไปพี่น้องเอ้ย สะดุ้งแพใหญ่แล้วพี่น้องครับ คุณนะครับ โอ้ย ปลาเว้ย โอ้ นะครับ ผมดูปลาโดน ในหลุมน่ะ ในหลุมละเทินเลย นี่ครับคุณพี่ครับ โอ้ย หมานแล้วครับคุณพี่เพิ่นหมานแล้ว อันนี้ห้าวล้วนๆ นี่ครับนี่ ครับผม บ่ครับ เพื่อนให้มา นี่นะ โอ้ ต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้องเอ้ย สองตัว สามตัว เอาว่าเจ้าไม่ต้องไปใส่ดอก จอบอยู่หลุมนี่แหละ เดี๋ยวก็ลงมาหลุมนี่ครับ ปลาน่ะ เดี๋ยวก็ลงมาหลุมนี่ คุณนะครับ สองตัว สามตัว โอ้ย
เยอะจัง
หอบ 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 หอบครับ หอบ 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 ตัวเดียวนี่บ่
มัน
หลุด
มันไปปวด
เอา เฮ็ดดีๆ เด้อ เฮ็ดดีๆ เด้อ จับดีๆ เด้อ ทางออกอยู่ทางไหนล่ะ
เอาตุ้มแค่นี้ก่อน
ฮึบ เป็นไงพี่น้อง โอ้ พี่น้องเข้ามาตอนนี้ ลุยกันแซวซาแล้วครับ เบิ่งสะดุ้งใหญ่พี่น้องเอ้ย สะดุ้งใหญ่พุ่นน่ะ เอา สะดุ้งใหญ่ใหญ่เพียงละสะดุ้งใหญ่ คุณนะครับ คุณนะ โอ้ย เด้อ เด้อ คุณนะครับ เอ้ย บักใหญ่เลยสองตัวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม พ่อป๋าใจครับพี่น้อง เป็นไงเนาะป๋าใจ
กำลังม่วน เอามันอยู่พุ่นอ่ะ
ได้บักใหญ่มันเขาไปอะเนี่ย
โอ้ย กับปลาตก
ครับ เอาแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้โห แหสีม่วงงามงามพี่น้องคุณน่ะ ครับ เบิ่งป๋าใจเฮา อันนี้ป้อมแหหรือว่าป้อมหยังน้อยเนาะ นั่นดิ โอ้ ตรงสีข้ายุนวะ กินแต่ของใหญ่ตัวนี้ ของน้อยๆ บ่กินตัวนี้ ครับ ป๋าใจคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาป๋าใจบ่ผิดหวังคือเก่าพี่น้อง มันจัน โอ้โห อย่าบอกนะว่าออกตา
ออกตา
โอ้ย ปลารุ่นนี้เอาออกตา <laughs> แสดงว่าห่างเติบอยู่ <laughs> ดูครับ กระสังสิจมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ล่นกระสังออกมาแล้ว <laughs> ป๋าใจไหม มึงดู ล่นกระสังออกมาแล้วพี่น้องครับ โอ้ย บ่ได้เอาถุงปุ๋ยมาเนาะ ประเด็นเนาะ
กระสังสิจม ประเทศละปลาจีน
อยู่ในนั้นละ
อยู่กลาง
ใส่เบิ่งดูปลากิน
ไปแล้ว
ฮะ นั่นเด้ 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 โอ้ย ปลากินใหญ่พี่น้อง ออกตาบ่ทุนนี่ เอาออกตาบ่นี่
บ่ บ่
ไว้เอาออกรถ ปาดออกก็ได้ตัว โอ้ ดูพี่น้องครับ มึงดู บ่ได้ครับ มาปลาใจบ่ผิดหวังคือเก่า เบิ่งสะดุ้งใหญ่พี่น้อง เบิ่งสะดุ้งใหญ่ครับ น้ำมนต์พามาเบิ่งสะดุ้งใหญ่พี่น้องเด้อ เบิ่งดูสะดุ้งใหญ่พี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวน้ำมนต์พาไป เบิ่งสะดุ้งใหญ่พี่น้อง เบิ่งสะดุ้งใหญ่ เอาคุณพี่ เอา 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 ให้กำลังใจนะครับเด้อ เอา ตอนนี้ โอ้ นี่ครับสะดุ้งใหญ่ครับ ปลานวลจันทร์เนี่ย ปลานิลเนี่ยครับพี่น้อง ครับคุณตัวหนึ่ง โอ้ ครับ ครับ เอาเบิ่งแพพื้นนี่พี่น้อง เนี่ยพื้นนี่ครับ กอดแล้ว กอดแล้วพี่น้อง กอดแล้ว กอดแล้วครับ บักใหญ่กอดแล้วครับ กอดเรียบร้อยครับ โอ้ ตัวใหญ่นะครับพี่น้องคุณนะ โอ้ ขออนุญาตนะครับเด้อ โอ้ ครับ เนี่ยพื้นใหญ่ โอ้ คุณกอดก็มีครับพี่น้องครับ โอ้ ครับ ตัวงามพี่น้องเอ้ย ปลากินนะครับ ปลาเลี้ยงใหญ่พี่น้อง ปลาเลี้ยงใหญ่ โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตัวบักงามขนาดเลย ไปแล้ว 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 ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลากินใหญ่พี่น้อง เอา คุณพ่อได้บ่เนาะ คุณพ่อได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะ พ่อ เอาให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้เด้อ เอาให้ได้ เรียบร้อยครับผม โอ้ย ลุ้นเล่ากันพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับ โอ้ย บ่อนต้นหนาเลยแม่ โอ้ย มาโชคดีแต่นี่แม่ บ่อนขึ้นต้นหนาเลย ท่าน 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 ท่าน
ราชเดนเซอร์ด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะครับ
ฮะ
พบกับหมอลำวุฒิศักดิ์ ลิงน้อยกับลิงน้อย
นั่นดีครับ โอ้ย หอบขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย เอาให้ดีๆ ให้ดีๆ โอ้นนจันทร์ไงพี่น้อง โอ้ครับแหพื้นนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหพื้นนี่พี่น้องเบิ่งแหพื้นนี่ เบิ่งแหพื้นนี่ครับ โอ้นครับโอ้นครับโอ้ สองตัวสามตัวแล้วที่เนี่ยที่เหลียวเห็นนี่ ห้าวเลยบ่ครับบ่ตุ่มบ่ ครับ เอา โอ้ครับพี่น้อง ครับ เอา เห็นแล้วตัวนึงแล้วโอ้โดนข้างผมโดนไปแล้ว ครับ ตาม พิษสะดุ้งอีพอเล่นน่ะมันเป็นหลุมอยู่นะครับมันเป็นหลุม พูดน่ะ ฟังโอ้ น้องครับผมครับผมโอ้ สองตัวสามตัวพี่น้องครับ เอ้ย ดูนะ สองตัวสามตัว เออบอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยครับคุณนะเอ้ย ยอดสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด ตอนนี้เสี้ยนใหญ่เสี้ยนใหญ่เสี้ยนน้อยก็มากวางกันอยู่น้ำตื้นครับพี่น้องเพราะว่าป่ามันขึ้นมาน้ำตื้นกันครับ พี่น้อง โอ้ยดูครับพี่น้อง ปลา เลื่อนๆ เอาเงินไปเฮียเนาะ200นี่ โอ้พี่น้องครับป้าดมึงดูพี่น้องครับจักคนครับจักคนเนี่ย สองคนป้าดพี่น้องครับสองคนป้าดนี่บ่ต่ำกว่า30 กิโลพี่น้องมีปลานิ่น นะครับปลานิ่นตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ครับ มันครับ เอาครับมาลุ้นครับคุณพี่เพิ่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ย เบิ่งเบิ่งเอ้ยเอ้ย งานอยู่ตรงจัดการก่อน
ใส่ละใส่ละตัวใหญ่ไปไหนล่ะครับ โอ้ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้บักใหญ่เลยครับผม
กินน้ำบ่พี่น้อง พี่น้องนี่แหละพี่น้องสอง
นี่ครับ
ครับ
เอา เอาเลย เอางามนะ ฮึบ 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 อ้าว แตกครึ่งนึงครับพี่น้อง
เอาแตกครึ่งนึงมาเลย บ่ต้องได้ปลาได้แม่นออกที่พอแล้ว ยูทูบเบอร์พอแล้ว โอ้ย มาพี่เจ้ แตกบ่แตกกูมันที่โต
โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งแหพื้นน่ะพี่น้อง แล้วน้ำมนต์ที่นำไปเบิ่ง พาไปเบิ่งแหพื้นนี่พี่น้องครับ โอ้ ต่อนะครับ มันเป็นต่อ หินบ่น่ะ ครับพี่น้องมาเบิ่ง ครับ สองตัว สามตัวพี่น้องครับ โอ้ นะครับ มึงดู โอ้ย ยกขึ้นมามีตัวใหญ่ โอ้ย ครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม นี่ใส่ละเนี่ยใส่ พรานน้อยพี่น้อง อ๋อ พรานน้อยกับมาพี่น้องเอ้ย เอาดิเดี๋ยว พรานน้อยกับมา เบ็ดของน้อยคือเพิ่นนั้น เอา วงสวิง อีเขียวงามๆ ฮึบ พรานน้อยกับมาพี่น้องครับผม พรานออดกับมาพี่น้องครับผม อยู่เทิงโคกพุ่นนะ พรานออดล่ะ วงสวิงของพรานออดพี่น้อง ฮึบ โอ้ย คือเก่าครับ ปลายังเกาะ
ปลาใน บ่แม่นปลานอก
ปลาในวะ
เออ
โอ้
อันนี้เขาเอิ้นปลาใน
ใส่ลองปล่อยละวานไหมให้เบิ่งเนี่ย
ปล่อยละวานไหมก็ได้ตั้งไงมา
โอ้ย ปลาในตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาในตัวนี้สิบ่ได้ทุนคืนอยู่
ครับ ปลาในตัวนี้สิวางครึ่งกิโลแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่แม่น ประมาณจักโล 3 โลเดี๋ยววะ
3 โลเห็นไหม
โอ้ย ปลาคอใหญ่อีกต่างหาก
งามคุยลุยเลย
โอ้ย ครับ ปลาคอใหญ่พี่น้องครับ โอ้ ครับ
ปลาคอโล
ปลาคอโลพี่น้อง ปลาคอโล
ปลาจีนอยู่ในนี่ก็มี
ปีใหม่พอดี จ้างได้ปีใหม่
ปลานิลใหญ่พี่น้องครับ ปลานิลเขียดตม
ดอกนี้คุ้มเลยครับ สองตัว
คนเงียบๆ แล้วคนสิมักได้ปลานิลนี่
แม่นครับ
นิลใหญ่พี่น้อง
โอ้ เป็นตามันอยู่เนาะ ข้าตัวจักสิเนาะ
สองตัวนี้ก็แปรทุนแล้วนี่ครับเนาะ สองตัวนี้แปรทุนแล้วนี่
จบ
พี่น้องคนถึงจะเต็มถุงแล้วโอ้ยใส่พ่อลองนั่นคนโอ้ย พี่น้องดูนะครับ โอ้ผมดูพี่น้องครับ ถุงนั้นมันเต็มลายก็เลยแบ่งใส่ถุงกระสอบ ดูพี่น้องเอ้ย มันแห่ว่าเจ้านี่พี่น้องเอ้ย
พอละ
โถ่พี่น้องเอ้ย ยกขึ้นก็สิว่าไหวแล้วนะ ลาย ปากคอก็มี ครับพี่น้องครับ
เบิ่งไงเบิ่งเอา
นี่แหละครับบ้านค้อน้อยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อครับป่าพี่น้องเอ้ยครับ มาเด้อครับเด้อปีหน้าผู้ใดบ่ได้มาปีนี้ก็ได้เบิ่งครับนี่
เอา
ครับบ้านค้อน้อยพี่น้องเอ้ย
บ้านค้อน้อยตำบลทมนางาม
ครับ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีของเฮาอยู่พี่น้อง
ไปตลาดนัดก่อนเด้อ ห้ามดีห้ามคนไปดีๆเว้ยเฮ็ดกูทั่วทีบเลยมั้ย อุ้ยมันจะหัว
โอ้ครับ
ห้ามคนไปดีๆเว้ย โอ้ยเดี๋ยวมันปนี้ไงบัดกู
โอ้ยปลานิลใหญ่โอ้ย
โอ้ย โอ้ยตกน้ำอีกแล้วโอ้ย
ปลานิลใหญ่ครับ
ไฟป่านี่ไหม
โอ้ยผู้ห้าวแหกับห้าวบน
ปลานิลก็เลยตัวใหญ่สบาย
เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหวยผู้ห้าวแหให้ก็ได้ โอ้ย
ตอนนี้พี่น้องเฮามันก็ ทยอยขึ้นแล้วก็มีนะพี่น้องครับ ผู้ได้หลายก็กลับบ้านแล้วก็มีครับผม ผู้บ้านใดก็สู่ต่อไปครับพี่น้อง แต่ปลานี่หลายขนาดครับพี่น้องครับ เป็นปลาจีนนะครับผมเป็นปลานวลจันทร์ ครับ ตอนนี้เขาเจ้าก็มั่งกับปลานิ่นกันแล้วพี่น้องตอนนี้ นะครับ นี่ปลาพันหน่อยพี่น้อง ได้ซ้ำนี่บ่นี่ ครับปลาพันหน่อย โอ้สองถุงสามถุงโอ้คนผู้เดียวคือเอาหลายถุงเด้อ เพื่อนนะครับพี่น้องถุงนี้ เพื่อนนะครับผมพันหน่อยเอ้ยพี่น้องครับ
หมาน พอได้อยู่ได้กินอยู่บ่นี่
ผลงานพรานน้อยครับ เบ้ย อะเนี่ย
ถังแหก็เลยเป็นถังปลา
นี่ของพรานใจครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องนี่
ครับ อยู่ในกระสังอีก
ในกระสังใหญ่อีก
ในไงอยู่พุ่นอีก เดี๋ยวถ่ายอีก
หามสองพี่น้อง หามสอง นู่นนะ ปลาพรานออดได้หามสองพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เป็นไง ครับผมพี่น้อง วันนี้น้ามนต์ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้ก็มาบ้าน มาลงปลาพี่น้อง มาจับปลาบ้านค้อน้อยพี่น้องเอ้ย อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีของเฮาล่ะพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ตอนนี้ก็ทยอยขึ้นแล้วก็หลายแล้วครับผม น้ามนต์ก็สิได้กลับบ้านกับทีมงานแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ครับ ปีใหม่นี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ให้ร่ำให้รวยครับผม สำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
เฝ้าเมียมันบ่ได้กินมันแหละ
ใช่ปานนี้แหละ
โอ้ ถ่ายลงยูทูบจะถ่ายตัวใดไปค้นถ่ายเอาโลด บ่ไหวแล้ว